สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งพ่อแหลมแต่งโตครับผม นี่ FC กำลังมาหา เอาครับ โอ้ได้หยังมาฝากพ่อแหลมเนาะ
เอาน้องงูน้องงูครับ
โอ้
น้องงัว
น้องงัวป่ะครับ
ครับอัน
มา FC พ่อแหลมได้น้องงัวมาฝาก
ซี่พ่อแหลม ครับเอางูมาฝากนี่
โอ้
อ่านบ้านของไงครับ
บ่ครับ น้องงัวพ่อแหลมสิได้กินน้องงัว
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาดูเบิ่งแม่
โอนแล้วโอนแล้ว
ไม่รู้จ้ะ พ่อแหลมนี่เดี๋ยว
ได้ยังมาฝาก
ได้งองงัวพ่อ
ให้น้องว่า
แมนครับ
ครับ
ขอบคุณ
นี่ครับ FC ว่า FC มาหา เบิ่งไงครับพี่น้อง FC เพิ่นมาหลายครับจ้ะ
จะลอยเลยนะครับ จะลอยดิ
ไปลอยนอนอยู่หั่นครับ
ครับนะบอก จะลอย มาพี่เอ้ย
FC มาหา
มา พี่มาหาดิ
พ่อแหลมพ่อลี่ว่ามือนั่นเสียบังไฟ ติดขนตาก็บ่ถือทางว่าซั่นพ่อลี่ว่า แม่นอีหลีบ่
ลอย ลอยแล้วของฝากนี่ ของฝากนี่
ครับเบิ่ง FC เบิ่ง
เมื่อไหร่ไม่ได้เห็นแล้วปะนี่ เดี๋ยวว่า
FC พ่อแหลมบ่ครับ โอ้มาพูดติดตามเบิ่งครับมันติดตามพ่อ
ตลอดตลอดตลอด
FC ไอ้ลอยก็มานะพุ่นไอ้ลอยมาละ
เห็นยังมึงเห็นนะ
สวัสดีครับ
ตลกตลก หยอกกัน อาจจะลอยที่โกนนะครับลอย
ครับ
โจอาบน้ำบ่
น้องโจเพิ่นรอ อยู่พุ่นล่ะครับเพิ่นบ่ค่อย
เห็นยังมึงเห็นนะหยอกกันมึงเห็นบ่
ตามสบายเด้อตามสบายเด้อ จ้า ตามสบายครับพี่น้องแฟนคลับ
เอา ของมาฝากนี่จ้าแหลมกินจาก
ขอมานั่งด้านในก็ได้แม่ไป ขอ
นี่
กันเด้อน้องงัว
นั่ง ด้านในครับพ่อครับ
เอียก
น้องงัวน้องงัว
น้องง่วง
พี่ขอนั่งได้นะครับ
ถ่ายรูปบ่
น้องง่วงมาฝาก
เออได้มาละถ่ายรูปเพิ่นแน่ถ่ายรูป
เนี่ย ฝาก ใส่น้องเมีย
นี่
โอ้ยใครอยู่สั่งน้องเมีย แล้วอะไรน้องเมียเป็นผู้ชายโอ้ยสนองอะ
FC พี่ลอยครับ FC พ่อแหลมเพิ่น
ปาด
แม่ FC เพิ่น
อยู่ใจแหลม
แฟนคลับ FC ครับผม
น้องงัว
FC
อันนี้น้องเมียเล่าเรา
น้องเมีย
ค่ะน้อง
ไอ้น้องเมียไอ้เมีย
อันนี้เมียป่ะครับ
เมีย
นี่งามเนี่ยครับคุณ
อันนี้น้องงัวค่ะอันนี้
น้องงัวอันนี้น้องเมียเอาน้องงัวกับน้องเมีย
ผมจะเอาน้องมั่วให้พอเอาน้องเมียเด้อ
พี่น้องนะครับวันนี้นะครับ ผมท่านคณะครูจะไปสร้างความ
เราเป่าบ่ พอเหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บจะดอก
ผิดและความหวังให้กับพี่น้องนะครับในตลอด
หากินเขารอบ
เข้าเลย
ค่ำวันนี้นะครับ
กินว่ากันนะจะได้กว่าครับเก็บอ่อนมันเอาอะไรแล้ว
เพื่อไม่การเสียเวลานะครับแล้วต่อไปนะครับขอมอบเวทีนี้นะครับให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ผ้าเมียเบิ้ง
มาจากบ้านไหนนี่
แล้วพวกไงกับไก่นี่ พวกไง
มันพวกไง
พอกไง
คอกไงบ้านคอกไง
มันพอกไงพอผ่านของอ่างของไก่
ผมก็พาไปที่เรียบร้อยนะครับ
มันต้นพอกนะต้นพอก
เออพอกพอกไง
ต้นพอกไง
ไก่นี่ประมาณนั้น6 โลเลย
โอ้เสียดายตัวไหนมองว่าใส่กินก่อนนะ
ขอบทางแขกที่มีเกียรตินะครับอำเภอพัฒนา
เอาแล้วได้บอกเราก็ได้
เอา
เทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาควาย
หา
เดี๋ยวไปหาคนเด้อ
กินต่อ
ไปหายังครับไป
แขกนี้บางเนี้ยไม่ครับ
หัวหน้าสถานีตรงยิ่งนะครับตำบล
อยากกินไหม
บอกไป
ยิ่ง
อันไปไหนหาหมอค่อย
ยอดรอดระหว่างครับมาจากพี่จากน้องปี
หาหมอนะ
กับไข่แน่
นี้หลังจากที่แล้วมาวัดหน่อย
บ่ พอเราอิสรีมันบ่
ถือกฎบริเวณนอกนะครับเด็กนักเรียนแต่พี่น้อง
ฮะเราอิสรีบ่
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์
เห็นใจกันมากมาย
มันว่า
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้
ทับไข่ใส่พุ่งก็ดีอยู่
บ่
และเราจะเจอ
เฮ็
แต่ว่า
กันอีกครั้งหนึ่งนะครับฤดูกาลหน้านะครับวันที่
ดไทยฮือหรือว่าฮืออัลตราซาวด์ไทยงัดวะ
15 เมษายน
เออ
ไปเงี้ยเงี้ยว่าไม่ ฟังไม่ได้
2563 นะครับอยู่ที่บ้าน
ครับ
มันเลยเกิด
วังย่างตำบลวังย่าง
สั้นนะ ไปกับลุงจูเนาะ
แต่ว่ามันเป็นมาก่อนนั่นล่ะ
อำเภอพนานิคม
เอา
จังหวัดสกลนครนะครับวันที่ 15 เจอกันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องที่ฤดูกาลหน้า
อยู่ 3-4 มื้อนี่ล่ะไปจังหวัดเลยไปมัน ไปเฮ็ดหมองอยู่เฮ็ดไปมา
ขอบคุณท่านประธานเล็กนะครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงฤดูกาล
นั่งลงลุกขึ้นบัดนี่คือยัง มันหลุดลงนี่ล่ะ
ครับ
นี้ปีหน้าเรารับประกันว่าเราจะจัด
วางพาหัดเนี่ย
แต่อยู่
เต็มนะครับใน
เป็นพัดเกเร
ป่าเลย
ปีนี้ตัวนี้นะครับเพื่อให้จุใจ
เกเรอยู่บัดมันมาพายเหือตื่มบัด
เออเพื่อนไปไทยสั้นนะ
กับท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ครั้งนี้วันที่ 11 ถึงวันที่ 17
โอ้ยดูตัวยูทูบแล้ว
ที่ฮู้ข่าวพ่อแหลมนี่มาจากช่องสาวน้อยเป็นบ่ครับ
เมษายน 2568 เจอกันลืม
ครับ
โอ้ติดตามให้กำลังใจ
ได้บอกเลยว่าวันที่ 11 ถึง
อันนี้ตลอดครับ อัน
อ๋อ
17 เจอกันเด้อ
โจนะ อัน
ทีมงาน
อันก็ขึ้นกันอยู่
อ๋อครับ
สงกรานต์ฤดูกาลหน้า
อุดรแล้ววะ
ครับ
อันนี้อุดรก็เห็นอยู่เห็นตลอด
พี่น้องมาสมัครสมัครเดินงานเป็นบาง
ตลอด
เป็นห่วงพ่อแหลมเนาะครับเนาะ
ก่อนนะครับในเวลาไม่ว่าง
ผมก็
อันเจชลี่บอกยังวะ
ของ
ครับ
ภาพไปหาหมอกับกัน
2562 63นะครับ
ลุงโจ
ครับ
โจกับ
ฤดูกาล
พี่โจ
คนอาโจ
ที่จะผ่านเจ้าการเจ้า
ครับ
ภาพไป
งาน
ภาพก็แลบไป
วังย่างได้ชื่อไว้พี่น้องเด้อพนานิคมนะครับ
เมื่อนั้นเล่นอยู่ไอ้
ผลิต
เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเจ้าฝากไว้
ลาด ลาด น้องลาดบอก
นะครับคิวงาน
ครับลงลากลงลาก
น้องลาดบาลี
เราก็มีไปเรื่อยๆขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกทีหนึ่งและขอบคุณ
อ่า
เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วบ่
สำหรับผู้บริหารที่ของ
มาแล้วครับพี่ร้อยไปหาถ้วยมาใส่น้องงัวแล้วครับ
อยู่เกษตรสมกันครับเสียงโฆษณาสู่วิดีโอให้กับทีมงานที่จุใจของบริษัทเราต้องประเทศไทยคือ
อะไรบ่ครับ เฮ็ดมาเรียบร้อย
เมื่อบ้านก็มาแล้วเมื่อทางอุบลนะ
การ เรา อยากให้เปิดโอกาสของพวกที่ทีมสองการดูแลบริษัทโลกจำกัดมหาชน
เดี๋ยวเราเมียเออไปแหลมเดียวดอกน้องเมียมาแล้ววะ
อ๋อ
สิงคโปร์ชั่น
เอากินอะไรอยู่ในไหนมาอยู่ในไหน
กับเครื่องดื่ม โซดาพลังวิดีโอนะครับฝากไว้ด้วยพี่น้องพร้อมกับ
ไปหน่อยไปแหลมเดียวน้องเมีย
ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ย
ปุ๋ย ตรารุ่งอรุณ
ไอ้หนุ่ยเอ้ย
เครื่องดื่มกาแฟเกษตรกร
เออแล้วนอนละสิ
นอนแล้ววะ
ผู้ไทยและปุ๋ยรุ่งอรุณ
เจ้ากินบ่น้องงัว
ผู้เดินทางที่ให้การสนับสนุนโอกาสนี้กับทีม
เออว่าเรากิน
ไปสิกินน้องเมียกินแม่
งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณขอบคุณ
กินน้ำบ่
เฮ้ยมันจู่เด้มันจู่มาบอกมาเสียงมันนะ
เป็นอย่างสูง นะครับ
กินน้ำบ่หรือว่าท่านอยากท้องเบียง
แล้วไปเหนือเนาะ
ก่อนอื่นผมแนะนำตัวแทนผู้บริหาร
ครับผม
แน่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เว้ยให้กินสักก่อน
ขอยกมือ10 นิ้วขึ้นเบี่ยงเกล้า
เปิดแล้วเด้เปิดวงแล้ว
วิงวอนไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เมื่อละ
เปิดวงแล้วครับ
พระภูมิเจ้าที่
แยกเขาเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้
เว้ย บ่ได้แต่งตัวแต่งหน้าอยู่ไหมพอ
บ่
จงช่วยดลบันดาลคุ้มครองให้พี่น้องที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้
ปาด น้องงัวครับ
จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย
บ่ได้เนี่ยเฮีย
ขอบารมีขององค์ปู่หาวัน
แนวกิน
ขออัญเชิญบารมีขององค์พระบดีศรี
แนวหายากด้วยครับนี่น้องงัวนี่
โอ้ยว่าสิกินเขาจะค่ำไหมคือเอาก่อนแล้วเนาะ
สัตนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราชาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ความเคารพนับถือ
อันบ่ถามซื้อบ่สี่สี่อะไรบ่ถามบ่
อะไรก็ครับ
อัญเชิญบารมีของปู่ พระพิฆเนศเทพเจ้า
ซื้อจ้าลอยเนี่ยแหละครับ
บอกผมเป็นแฟนคลับที่
แห่งความสำเร็จ ประทานพรให้ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงปฏิบัติการแสดงทุกอย่างราบรื่น
โอ้อันคุณอันคุณเล็บซี่เนี่ยบ่ คุณได้คุณได้เนี่ยเนาะ
อย่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาขวางกั้น ประทานพรให้พี่น้องทุกท่านที่มาช่วยงานในคืนนี้วัน
เพราะอันนั้น อันเพียรี่มาเลยเพียรี่มาเลย
พญาลี่บอกครับ
นี้กลับถึงบ้านวันพรุ่งนี้ขอให้ท่าน
ผมมาผมนั่งอยู่หันหลังนั่งอยู่นี่
ซื้อจากไหนก่อนครับพวกมาให้เนี่ยครับ
หมดหนี้หมดสิน
ผมมันยี่พวกไก่ย่างครับ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
ธีรพงษ์ไก่ย่าง
ครับ
ครับ
มาของไง
บ้าน
กราบเบื้องบาทองค์ราชันมิ่งขวัญชาติ
กอกไง ธีรพงษ์ไก่ย่าง
ของไง
ประชาราชชาวสยามต่างสุขสันต์
ขอบพระคุณไอ้ไส้หลายๆนะครับเด้อ
เอาเด้อเด้อเบิ่งแกงมือไปกันดิ
ใต้ร่มบุญของพระองค์ผู้ทรงธรรม
เอาครับ
ไปเลย
ต่างยึดมั่นครู
วันแล้วไปฟังเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
รักสามัคคี
ครับ
67 พรรษาเวียนมาถึง
มาไกลๆจะมาไม่เด้อไปเด้อ
ราชาซึ้งพระการุณกุลเกสี
มาอยู่เลย
น้อมถวายความจงรักและภักดีประชาชนพ่อ
ครับ
แม่
FC พ่อแหลมขอถ่ายรูปครับผม
ลูก หกชีวิต
ไปเดี๋ยว
ที่มีฐานะยากจน
เอาเชิญครับ
อันนี้นะซุปเปอร์อ่ะ
หัวหน้าครอบครัว
เนี่ยครับ
อยู่เลยคนนี้
คือคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา
คนผู้เอาน้องงัวมาให้ครับเนี่ยแหละครับ
และคุณแม่สุภาพนามวงศา ทางครอบครัวมีหัวใจผูกพันอยู่กับคำ
นี่ไทยคนแหลมนะ
อ่ะ
ว่าลำเพลิน
เอาละครับ
ซึ่งได้รับเป็นมรดกตกทอดจากคุณพ่อประกาศพัฒนาลำ
เอาเป็นยังที่ว่าซีนแหงทีมนี่ทุกคนเก็บไปนี่
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เพลิน จึงช่วยกันอนุรักษ์คำว่าลำเพ้ลินเอาไว้
โอ
ใกล้ๆรถอัน
ถึงแม้ว่า
เดี๋ยวใกล้ๆรถอันมันนอนละ
จะประคับประคอง
ผมถ่าย
ก็ไม่ยอมแพ้ ในขณะที่ลำเพลินหลายต่อหลายวงเปลี่ยนไปลำทำนองใหม่
เพิ่นเอาน้องงัวมาให้พ่อแหลมครับ
จนวันหนึ่ง
ซื้อ
เมืองสวรรค์มีอา
พี่พ่อถ่ายน้ำบอก
เอามาทายุ
เมืองฟ้ามีใจ
ฝาก ให้ผมถ่ายให้บ่ให้ผมถ่ายบ่ครับ
เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดให้มีการประกวดลำเพลินขึ้นที่มหาวิทยาลัยครูมหาสารคาม
ผมติดตามตลอดเลยเบิ้งยังมือเสมอเลยผมนะ
คุณพ่อสงกรานต์นามวงศา พร้อมด้วยลูกเมีย
หนึ่งพี่ว่าเถิบเข้าไปอีกบ่ครับว่าเถิบ
จึงนำวงลำเพลินของตัวเองเข้าประกวดจนได้รับรางวัลแชมป์ลำเพลินโลกพระราชทานอันดับหนึ่งจากสมเด็จพระเทพ
แอนเจลี่
วงลำเพลินที่ข้าพเจ้ากำลังกล่าวถึงขณะนี้
เอลี่ แทมเลย
อยู่ภายใต้ชายคาบ้านเลขที่ 126 หมู่ 14 บ้านแพง
เอาไหมครับ
ตำบลแพง
อ้าว หนึ
อำเภอสารคาม่
งสองสาม
ในนาม สงกรานต์โปรโมชั่นโดยผู้บริหารผู้การโอโจ
ครับอีกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยงเด่น รูกับ
โอเคครับได้สามลูก
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดผู้ผลิตสื่อมีเดียชั้นนำผู้ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมหมอลำ
เป็นหนุ่ยนวดเนาะเป็นหนุ่ยเขานวดซ้ำ
ครับเมนูนอนเมนูพักผ่อนครับ
อีสาน ผู้สร้างงานด้านสื่อมีเดียและทีมงานผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง บริษัทไวออนประเทศไทย
อันพ่อแหลม
บริษัทอุดมจำกัดมหาชนสิงห์คอร์ปอเรชั่นลีโอรวมกันดังกว่ากับโซดาตราลีโอขวัญใจพี่น้องเกษตรกรไทยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณภูมิใจเสนอสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลก
ไม่ขายอยู่ละ เราอยู่ในฮุกนี่อยู่ฮุกเอานะ
ขอบคุณค่
พระยา
ครับ
สา
ะ
ขอบคุณมากคร
วน้อยเพชรบ้านัแพง
บ
ไปไหนเด้อเดี๋ยวการอยู่หน้าหาดเด้อที่มันอยู่หาดหมดละ
บอกหน้าเวที
พอกันอาหารเวทีนะคะเนาะ
คนหลายบ่คนหลายบ่
แล้วผมมา เห็นเลยมันเลย
คนกำลังมา
เรา
ขอบคุณเลยนะ
ลาย
ได้มาเห็นตัวจริง
ครับ
ครั้งแรก
ติดตามพ่อแหลมตลอดเลยบ่ครับ
ติดตามตลอดค่ะ
โอ้ยครับผม
จนเข้ามาเห็น
เห็นตัวจริงเป็นยังไงตัวจริงรอเนาะครับเนาะยังหนุ่มอยู่เนาะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ยังเยี่ยมเลยครับ
ยัง14อีกครั้ง
14อีกครั้งโอ
ค่ะ ยังไม่แก่
้ย โอ้
ยังสุดยอดเลยค่ะสุดยอด
ย ยังสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ